เปิดฟ้าสวรรค์สำหรับอนุชนคนรุ่นใหม่ ให้ข้อคิดฝ่ายวิญญาณคนรุ่นใหม่ทุกวัน วันอังคารที่ 8 เมษายน 2025 หัวข้อ โฟกัส ข้อพระคำหลัก สุภาษิต บทที่ 4 ข้อที่ 25 25 ให้ดวงตาของเจ้าเพ่งมองไปเบื้องหน้า และให้การจ้องของเจ้าตรงไปข้างหน้าเจ้า อ่านพระคัมภีร์ โคโลสี บทที่ 3 ข้อที่ 1 ถึง 3 1 เพราะฉะนั้นเมื่อพระเจ้าทรงทำให้พวกท่านเป็นขึ้นมาด้วยกันกับพระคริสต์แล้ว ก็จงแสวงหาสิ่งที่อยู่เบื้องบนในที่ซึ่งพระคริสต์สถิตอยู่ คือประทับอยู่เบื้องขวาของพระเจ้า 2 จงเอาใจใส่สิ่งที่อยู่เบื้องบน ไม่ใช่สิ่งที่อยู่บนแผ่นดินโลก 3 เพราะว่าท่านตายแล้ว และชีวิตของพวกท่านซ่อนไว้กับพระคริสต์ในพระเจ้า ฮีบรู บทที่ 12 ข้อที่ 1 ถึง 2 1 เพราะฉะนั้น เมื่อเรามีพยานมากมายอยู่รอบข้างอย่างนี้แล้ว ก็ขอให้เราละทิ้งทุกอย่างที่ถ่วงอยู่ และบาปที่เกาะแน่น ขอให้เรายังคงวิ่งแข่งด้วยความทรหดอดทนในการแข่งขันที่อยู่ข้างหน้าเรา 2 โดยจับตามองที่พระเยซูผู้เบิกทางความเชื่อ และผู้ทรงทำให้ความเชื่อนั้นสมบูรณ์ พระองค์ทรงสู้ทนต่อกางเขน เพื่อความยินดีที่อยู่ต่อหน้าพระองค์ ทรงถือว่าความอับอายนั้นไม่เป็นสิ่งสำคัญ และพระองค์ประทับเบื้องขวาพระที่นั่งของพระเจ้า เนื้อหา ครั้งหนึ่งมีชายคนหนึ่งทำให้กษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ขุ่นเคืองและควรจะถูกตัดศีรษะ อย่างไรก็ตาม กษัตริย์ทรงตัดสินพระทัยที่จะทดสอบเขา กษัตริย์ทรงบอกให้เขาตักน้ำใส่ช้อนแล้วเดินไปสัก 2-3 เมตร จากนั้นพระองค์ก็ทรงบอกเขาว่าเขาจะถูกตัดศีรษะหากเขาทำน้ำหกแม้แต่หยดเดียว กษัตริย์ทรงขอให้บางคนยืนทางซ้ายมือของเขา ก่นด่าเขาเหมือนฝนเทลงมาใส่เขา ทางด้านขวามือของชายคนนั้น พระราชาทรงขอให้คนอื่นๆสรรเสริญและเชิดชูเขาต่อไปจนกว่าเขาจะถึงเส้นชัย หลังจากนั้น ชายคนนั้นก็เริ่มเดิน และผู้คนทั้งสองข้างก็ทำตามที่ได้รับคำสั่งอย่างสุดกำลัง ในที่สุด ชายคนนั้นก็ไปถึงเส้นชัยโดยที่น้ำไม่หกแม้แต่หยดเดียว พระราชาจึงทรงถามเขาว่า ใครในบรรดาคนเหล่านี้ที่ช่วยให้คุณประสบความสำเร็จ เขาตอบว่า ไม่มีเลย ฉันแบกชีวิตของฉันไว้ในมือ ดังนั้นฉันจึงไม่ฟังพวกเขาเลย ท่านที่รัก ท่านก็แบกชีวิตของท่านไว้ในมือเช่นกัน อย่าปล่อยให้เด็กผู้ชาย เด็กผู้หญิง โทรศัพท์ อินเทอร์เน็ต ข่าวซุบซิบ และอื่นๆ ทำให้คุณเสียสมาธิ ตั้งเป้าหมายของท่านและพยายามบรรลุเป้าหมายเหล่านั้น จุดที่ต้องดำเนินการ จดรายการสิ่งที่ทำให้ท่านจะเสียสมาธิและตั้งใจที่จะจำกัดการโต้ตอบกับสิ่งเหล่านั้น